สวัสดีครับอยู่กับผมพอดนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายโตโยต้าประจำสำนักงานใหญ่อินโดจีนนะครับผมก็วันนี้เรามีคอนเซปต์นะฮะมาอยู่ที่ร้าน HR วันนี้มีคอนเซปต์พิเศษแน่นอนนะครับในเรื่องของการแต่งแบบ Off-road นะฮะสำหรับวันนี้เราพาไปชมในเรื่องของการแต่ง Off-road ดีกว่านะครับเดี๋ยวไปดูข้างในก่อนดีกว่าว่าเขาแต่งอะไรบ้างนะฮะ ครับผมก็สำหรับคันนี้นะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์ตกแต่งในเรื่องของการ Off-road แล้วเรียบร้อยนะฮะมีทั้งตัวล้อแล้วก็ช่วงล่างของเรื่องของโช้คนะครับ อุปกรณ์แต่งก็มาเรียบร้อยแล้ว มาดูกันดีกว่าว่าคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างนะฮะมาดูกันที่ล้อเลยนะครับผมล้อตัวนี้เป็นของ High Cook นะฮะเป็นยาง MT เป็นยาง MT ตัวนี้ก็คือเหมือนจะใช้งานในเรื่องของการ เส้นทางของ Off-road โดยตรงนะฮะ ไม่เหมาะกับเส้นทาง on-road มากเท่าไหร่นะก็สามารถวิ่งได้เหมือนกันนะครับก็ใช้งานใน Off-road จริงๆเลยนะฮะเป็นขอบล้อ 16 นิ้วนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นในเรื่องของการ Off-road ที่แข็งแรง ต้นๆนะฮะตัวนี้ลูกค้าเลือกเองนะฮะ แล้วก็มาดูกันที่ ตัวของโช้คนะฮะโช้คตัวนี้เขาเลือกเป็น Profender นะฮะยังไม่ได้เป็นปรับระดับนะครับ เป็น Profender ให้มาเรียบร้อยคือชุดทั้งโช้คหน้าโช้คหลังนะฮะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตัว ยกนะฮะตัวยกด้านหลังนะครับประมาณนิ้วครึ่ง ตัวนี้ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรัดแหนบอุปกรณ์ของช่วงล่างนะครับ Profender แบบนี้เลย โช้คยอดนิยมนะฮะ ครับ ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมที่กำลังจะติดตั้งให้เรียบร้อยในส่วนของช่วงล่าง แล้วก็ ส่วนของ roll bar ตัวนี้ลูกค้าเลือกเองนะฮะมาเลือกกับทางร้านเองก็จะเป็นของกันชนด้านหน้าที่เราไปติดตั้งนะฮะกันชนเหล็ก แล้วก็ในเรื่องของ roll bar ด้านท้ายเป็นเหล็กเช่นเดียวกัน Toyota Revo ตัว Mid 4x4 นะฮะ ก็เป็นเครื่อง 2.4 นะฮะในราคาชั้นประหยัดราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 974,000 บาทนะฮะก็ถือได้ว่าเป็นในราคาที่จับต้องได้ง่ายนะฮะแล้วก็ได้ในเรื่องของ four wheel นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ manual เดี๋ยววันนี้ ทางร้านเขาจะยกด้านหน้าสูงกว่าด้านหลังนะฮะประมาณ2นิ้ว ใช้ตัวนกเดิมปีกนกเดิม โช้คเปลี่ยนนะครับ ยก2นิ้วแล้วก็ด้านหลังอีกประมาณนิ้วครึ่งนะฮะลูกค้าต้องการสเปคแบบนี้ ง่ายๆเลยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็น ดูนะเดี๋ยว ทำเสร็จเราจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะฮะว่า เจ้าตัวมิดตัวนี้จะออกมาได้สวยงามแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามรีวิวตอนคันนี้ รีโวคันนี้นะครับประกอบเสร็จหล่อเมื่อไหร่เรามารีวิวกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวไป สำหรับวันนี้เราก็อยู่กับเจ้า Toyota Hilux Revo 2.4 4x4 นะฮะก็ตัวนี้ก็ยังเป็นในเรื่องของการตกแต่งที่เราต่อกันเมื่อวานนะครับก็เมื่อวานยังเป็น ตัวธรรมดาวันนี้เราแต่งอุปกรณ์ครบเซตแบบนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวพาชมกันว่าลูกค้าติดตั้งอะไรแน่นอนนะครับ เบื้องต้นนะฮะลูกค้าติดตั้งในกันชนเป็นทรง Off-road เป็นเหล็กนะฮะ ใช้สำหรับ 4x4 โดยตรงเลยนะครับ บอกได้เลยว่าลูกค้าสายลุยนะฮะ ลูกค้าอยากได้แบบลุยๆเราก็จัดให้เต็มแบบนี้ลุยๆแบบนี้เลยติดกันชนหน้าเรียบร้อยแค่นี้ไม่พอนะฮะก็ยังมีในเรื่องของ ตัวล้อ ยางมาพร้อมแบบ Off-road เลยนะฮะก็ตัวนี้ของลูกค้าขอยกขึ้นประมาณ1นิ้ว1นิ้วนะฮะยกขึ้นมาแล้วก็มาพร้อมกับช่วงล่างใหม่ที่ติดตั้งก็คือเป็นโช้คของตัวนี้เป็นของโปรเซนเดอร์นะครับที่ติดตั้งมาให้ เป็นปีกนกเดิมนะครับแล้วก็ยังเป็นเหล็กกันโคลงแบบเดิมนะฮะก็ลูกค้าบอกว่าตัวเดิมๆของ Toyota Revo ออกแบบมาดีแล้วนะฮะปีกนกอิสระคู่หน้าเดิมนะฮะ ก็ถือว่าออกแบบมาดีแล้ว ตัวขอบล้อ ทรงจะเหมือนหยดน้ำนะฮะแต่ตัวนี้จะเป็นดีไซน์ใหม่ก็ไม่ได้เป็นหยดน้ำนะฮะเป็นขอบ16นิ้ว นะฮะ มาเน้นในเรื่องออฟยางนะฮะ ลูกค้าไม่ได้เน้นในเรื่องของเส้นทาง on-road มากเท่าไหร่ก็จะเป็นในเรื่องของ Off-road เลยนะฮะจากดูดอกแบบนี้ก็คือ ไม่ต้องกลัวเลยว่าตะกุยติดแบบไหน นะฮะ ตัวนี้ก็ถือได้ว่าใช้ ดีเลยนะครับในเส้นทาง Off-road นะ ติดซุ้มล้อเพิ่มขึ้นมา เพื่อไม่ให้ตัวล้อล้นเกินนะครับก็ถูกกฎหมายทุกอย่างพร้อมวิ่งถูกกฎหมายแน่นอน ครับ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะฮะ roll bar ใช้งานได้จริงนะครับ 4x4 แบบนี้เลยแข็งแรงใช้งานได้จริงครับ โยกได้เลยนะ ตัวจากตัวโช้คด้วยนะครับที่ทำให้ตัวเขาอะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ โช้คหลังก็ได้เปลี่ยนนะฮะ ล้อเหมือนเดิมนะครับขอบ16นิ้ว ตัวนี้เป็น MT แบบ Off-road โดยตรงนะฮะ ซุ้มล้อโปร่งเหมือนเดิมเหมือนกัน มาดูด้านท้ายนะครับ
ตัวนี้เดี๋ยวบ่งบอกถึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะตัวนี้บ่งบอกถึงว่าเป็นรถปี 2022 นะครับเป็นรถปีใหม่นะปี 2021 ปีใหม่เลย 4x4 Super Flex แบบนี้นะฮะ ฟังก์ชัน Super Flex แบบนี้เลย ครับผมแล้วก็เป็นในเรื่องของ diff lock นะครับ มาดู เดี๋ยวแพนกล้องมาดูด้านล่างนะฮะ นี่เลยนะฮะลูกค้าเขาติดตั้งในเรื่องของด้านหลังยกมาประมาณนิ้วครึ่ง ยกนิ้วครึ่งมาพร้อมกับโช้ค Pro-Sender ด้านหลังเป็นลมนะฮะ สามารถปรับระดับในเรื่องของเซตในของลมในตัวโช้คหรือว่าเป็นน้ำมันในตัวโช้คนะฮะสามารถ เซตขึ้นลงได้ปกติ ก็ถือลูกค้าใช้งานจริงนะฮะ ก็ พร้อมปล่อยนะฮะตัวนี้ก็ลูกค้าจองไว้เรียบร้อยครับก็คือในเรื่องของ ตัวรถเครื่อง 2.4 ตัวนี้นะครับก็ถือว่าในราคาค่าตัวของเขาอยู่ใน ราคา 974,000 บาทนะฮะก็ถือได้ว่าเป็นรถที่ให้ตัวราคาถูกแล้วก็ได้ในเรื่องของ Off-road ขับ4ขับเคลื่อน4ล้อเนาะ ก็ถือได้ว่าเป็น ประหยัดแล้วก็คุ้มจริงๆนะครับแล้วก็ส่วนของแถมพวกนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นชุดแต่งให้กับ ตัวเขาเองนะฮะแล้วก็เรามีขับฟรี 90 วันแน่นอนให้กับลูกค้า Revo ทุกรุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวนะครับหรือว่าเป็นแคป4ประตูอะไรพวกนี้ครับก็จะเป็นขับฟรีมีทั้ง 90 วันหรือเลือกเป็น 120 วันนะฮะหรือลูกค้าจะเลือกผ่อนเป็น 6 เดือนนะครับช่วยผ่อน 6 เดือน นะฮะเดี๋ยวมาพาคุยกันต่อภายในรถดีกว่านะครับ ก็ต้องบอกว่ายืนยังไงก็โคตรเท่ <laughs> สำหรับรถ Toyota Revo นะฮะ 2.4 มิดนะฮะตัวนี้พิเศษก็คือ เป็น 4x4 นะฮะดูภายในแน่นอนวอลปี 2021 มาพร้อมกับเบาะหนังแน่นอนไม่ได้เป็นเบาะผ้า มีถุงลมนิรภัยทุกอย่างระบบจัดเต็ม ถุงลมนิรภัยก็เหมือนรถตัวไฮตัวรุ่นท็อปเลยนะฮะระบบเต็มแน่นอนนะฮะตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะฮะปรับ6 speed แล้วก็ อย่างชุดแอร์ตัวนี้ก็ยังเป็นปรับ manual เนาะแมนมือเนาะมันสำคัญอยู่ที่ตรงว่านี่นะฮะ แล้วก็ ฟังก์ชันแล้วก็ diff lock ติดมาให้กับตัว Mid ตัวเริ่มต้นของตัว Mid ของ 4x4 นะฮะติดตั้งมาให้เรียบร้อยแบบนี้traction control ติดมาให้เช่นเดียวกัน ที่สำคัญปรับ four นะครับเป็นไฟฟ้าไม่สามารถแบบ รถไม่ต้องหยุดนะฮะสามารถขับเคลื่อนได้เลยสามารถเปลี่ยนได้เลยนะฮะL low โห ถือว่าเป็น nature ของตัวรถ Toyota Revo แน่นอน นะฮะเครื่องเล่น DVD เหมือนตัวท็อปไปเลยเหมือนเจ้า Rocco ไปเลย รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นะฮะ ก็ถือได้ว่า จัดเต็มเขาทาง Toyota ให้เต็มแน่นอนสาย USB ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ก็ถือได้ว่าสวยงาม มาดูที่พวงมาลัยนะฮะพวงมาลัยก็มาพร้อมกับ multifunction ฟังก์ชันทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ด้านซ้ายก็จะเหมือนเจ้า Rocco แน่นอน ด้านซ้ายก็จะเป็นในปรับของเรื่องเล่น DVD ตัวนี้ฝั่งด้านขวาก็จะเป็นแสดงผลจอ FTF ด้านหน้าของเรานี่แบบนี้นะฮะ แน่นอน ในราคา 974,000 บาท คุณได้ 4x4 แบบนี้ แล้วได้ diff lock แบบนี้พร้อมลุยจริงๆนะฮะในราคาที่ไม่ถึงล้าน ผมว่าคุ้มนะฮะ ก็สำหรับในส่วนลดนะครับ หรือแคมเปญของ Toyota Revo นะฮะ ก็ถือได้ว่าช่วงนี้จัดหนักมากนะครับ ก็จะมี ตอนนี้คือขับฟรี 120 วันนะครับ เอาไปขับก่อนเลยนะฮะ 120 วัน หรือ จะเลือกเป็นผ่อนประมาณ 9,000 นะครับ ไม่ถึงหมื่นนะฮะ แต่คุณได้ชุดแต่ง Off-road แบบนี้นะฮะ ที่เรารีวิวไปเมื่อกี้คืนได้ชุดแต่งแบบนี้มานะครับ ผ่อนไม่ถึงหมื่น ถือว่าคุ้มมากนะครับผมหรือ จะเลือกช่วยผ่อน 6 เดือนนะครับ ก็มีหลายรูปแบบนะฮะ แน่นอนครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยทาง Toyota พิษณุโลกเรานะครับ จัดแคมเปญมาให้กับลูกค้าที่จองรถและรับรถภายในปีนี้นะฮะ ให้รางวัลกับลูกค้าไปลุ้นรับโชครางวัลสูงสุดนะครับถึง 30 ล้านเลย นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นแคมเปญที่ดีไม่ได้ว่าเป็นรีโวนะฮะทุกรุ่นเน้นย้ำนะครับ ทุกรุ่นไม่ว่าจะเก๋งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือเป็น PPV SPV นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ ได้รับเหมือนกันนะครับผมสำหรับลูกค้าทุกท่านนะฮะสอบถามแคมเปญเข้ามาได้เลยนะครับ เน้นเลยนะครับสำหรับ Toyota พิษณุโลกเท่านั้นนะครับ ที่มอบรางวัล ให้กับลูกค้าแบบนี้นะครับ ทักเข้ามาเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน สวัสดีครับ